สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ มาดูฟาร์มแพะ ฟาร์มใหญ่ใหญ่ เขาก็งามงามดูนี่ เขาฉี่แพะใส่ด้วยนี่ เขาอย่างงามเลย แพะเป็นร้อยๆตัวสองร้อยสามร้อยตัวฟาร์มบักใหญ่เลย บ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่คนละตำบล มีจัก สองสามร้อยตัวหนุนวะในนี่ ทำกิจกรรมกิจการหลายอย่าง บ่อน้ำเลี้ยงปลา นี่ก็ ไม้ที่เอามา อ่าพระกฐินที่เอามาให้แพะก็เผาถ่าน อ่ะไปไปดูแพะกัน แพะอย่างหลายเลย นี่ ดูแพะมันมากินพระกฐินพันบ่อ แพะพันบ่ออย่างดี ลองแซวเลย ในนั่นก็มี ถึงราคามันยีตกต่ำแกก็ เลี้ยง เลี้ยงหลาย เลี้ยงหลายนักแท้ก็นุ่นแล้ว มันก็อยู่ได้ ออกเทเลที่นี่สามสิบยี่สิบสามสิบตัวหนึ่ง แพะหน่อย นี่ครับ มาดู นู่น ลองแซวเลยมีแต่ตัวอ้วนๆพันบ่อ แพะพันบ่อ นี่ช่องหนึ่ง คัดแยก อ๋อนี่พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งใช่ไหมนี่
พูน
หรือว่า
พูนพูนตัวน้อยตัวนึง
เฮ้ อืม มัน
เดี๋ยวผมไล่ลงมา
โอ้ โอ้มันมาสองช่อง
พอมันงามบ่
อืม
พอมันบ่แม่นตัวนี้หรอก
เอาไปยักตัวไหมวันนี้ <laughs> เอาเอาไปตัวหนึงก่อนนี่เดี๋ยวเอาให้แกก็ได้ มันมันมันจะบอกกระโดดลงรถนี่ฮะ นู่น กำลังกำลังเกไปเอาพ่อพันธุ์มาให้ดู นู่นกำลังวิ่งลงมา โอ้ เจ็บขาไหมเนี่ยไม่เจ็บ ไหนพ่อพันธุ์มัน
เนี่ยผมจะเอาเบิ่งเนี่ยไปขึ้น ครับตัวใหญ่
ตัวไหน
เนี่ย
พ่อพันธุ์
นี่พอพัน
มันจะใหญ่ไหมน่ะ
ใหญ่ ใหญ่ พอมันใหญ่ยังยังน่ะ
<laughs>
เออพอมันยางงามเลย
เจ้าเอามาแทนตัวนี้ดิ
เออเยี่ยมมาแทนตัวนั้น
โอ้ถ้าเอาไปนี่มันจะอยู่ได้จักเดือนปีนี่นะหมอนี่
โอ้มันทับจนเมียกูแล้ว
มันจักปีแล้วฮะ นี่พ่อพันธุ์บอ
นายเดี๋ยวผมไปเบิ้ง
ประมาณสามปีได้ไหม
บ่ผมไปเบิ้งวันเกิดมันให้เออ
ตัวนี้
มันมีผมจดไว้อยู่วันเกิด
เจ้ เจ้าซื้อมาหรือว่าแพะพะอยู่ในนี่
แต่อยู่ในนี้ผมคัดไว้
เจ้
อ่า
ผมมีเงินที่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์อยู่ตัวนี้
หยังก็รู้ว่าแม่ตัวไหนลูก
สวยสวยสวย
หยอกได้ วันนี้หยอกได้นะ
อ่า โอ้จิฮะ
หยอกมันได้
เจ้
เวลาหยอกมันก็หยอกกันแบบนี้ล่ะ
โดนหยอกหยอกกันได้ก็เจ้าของ อ่า
หยอกได้
อ่าครับ
มันคุ้น
ครับ ใครสนใจก็ มา ติดต่อเด้อครับนี่ แพะอย่างหลายเลย มีขาย
มันเมื่อจะที่ขายเป็น
เอา สวัสดีครับ
บางนี่